แห่แชร์ภาพ สสนั่งโดดเดี่ยวในสภา ในวันโหวตนายก สสในพรรคหายกันเกลี้ยง จากกรณีที่ก่อนหน้านั้น นายชวน หลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงการโหวตนายก ซึ่งสสพรรคประชาธิปัตย์ สิบหก คน โหวตสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียง ด้วยการเห็นชอบนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย โดยขอยืนยันว่านายเดชอิศขาวทอง สสสงขลา กลุ่ม สิบหก เป็นผู้ประกาศว่าผู้ใดฝืนมติพรรคจะให้ลาออกจากพรรค ซึ่งเชื่อว่ามีเจตนามุ่งมาที่ตน เพราะไม่เห็นด้วยที่จะให้ประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล ต่างกับจุดยืนของกลุ่ม สิบหก ที่ต้องการร่วมรัฐบาล และในการประชุมพรรคก่อนการโหวตนายก พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ สสสงขลา หนึ่งในกลุ่ม สิบหก เป็นผู้แจ้งต่อที่ประชุมเองว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่เข้าร่วมรัฐบาล ก่อนจะมีมติพรรคให้งดออกเสียง แต่เมื่อถึงวันโหวตกลับมีสสประชาธิปัตย์ที่โหวตให้นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งนายชวน หลีกภัยยอมรับว่าไม่รู้ว่ามีเจตนากันอย่างไร เนื่องจากเป็นการใช้สิทธิ์โหวตภายหลัง ทั้งนี้ความดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลต้องผ่านพรรคเป็นมติพรรคไม่ได้เป็นปัญหา อยากร่วมรัฐบาลก็ทำได้ ไม่ใช่แอบไปเจรจาแล้วเขาไม่รับ ก่อนจะชี้ว่าได้กล่าวในที่ประชุมพรรคว่าไม่อายหรือที่ไปเสนอตัว เพราะนายเศรษฐาทวีสินเคยประกาศแต่แรกว่าจะไม่เชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล แต่ยังไปติดต่อด้วยตัวเอง ไปเจรจากับนายทักษิณชินวัตรด้วยตัวเอง ซึ่งความดิ้นรนนี้ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของพรรคเสียหายนายชวน หลีกภัยกล่าวว่าได้สอบถามจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ ซึ่งนายจุรินทร์ได้ยืนยันว่าไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น จึงเชื่อว่ามีการเจรจาโดยแกนนำกลุ่มไม่กี่คน ซึ่งมีความดิ้นรนอยากเป็นรัฐมนตรีและอยากเข้าร่วมรัฐบาล ต่อมาในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพจากเพจ The Reporter เป็นภาพของนายชวน หลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรี และสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นั่งอย่างโดดเดี่ยวตามลำพังอยู่ในสภา ในวันที่โหวตเลือกนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายก ขณะที่สสท่านอื่นในพรรคประชาธิปัตย์ได้หายไปหมด เหตุการณ์ดังกล่าวสืบเนื่องมาจากการโหวตสวนมติพรรคที่กลุ่มสสของพรรคประชาธิปัตย์หลายคนออกจากห้องประชุมไปในระหว่างการโหวตก่อนจะกลับเข้ามาโหวตว่าเห็นชอบในภายหลัง ทั้งนี้ในพรรคมีมติให้งดออกเสียงจนเกิดกระแสร้าวภายในพรรคต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ โดย ติ๊กต็อก รายหนึ่งเป็นบัญชีที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ภาพดังกล่าวของนายชวน หลีกภัย ก่อนจะเขียนข้อความว่าสงสารท่านชวน เราขออยู่เคียงข้างท่าน รักษาอุดมการณ์ของพรรคไม่ทรยศต่อประชาชน